นี่เป็น Honda Click 160 นะคะ วันนี้เราเพิ่งไปปล่อยน้องออกมาจากที่ร้านนะคะ เป็นวันพุธที่ 25 อันนี้จะเป็นถนนเส้นที่เราจะกลับไปที่ร้าน เราได้เติมน้ำมันเบนซินกลับมาแล้ว 2 ลิตร ทดลองนั่งครั้งแรกขี่ครั้งแรกรู้สึกนุ่มมาก ถนนที่นี่ก็เหมือนดวงจันทร์นิดๆนะคะ ต้องคอยหลบ แต่ว่าโอเค ตัวรถสูงสำหรับผู้หญิงอย่างเรา เพราะว่าตัวเราสูงแค่ประมาณ 155 ความรู้สึกก็จะเหมือนโช้คก็จะแข็งอยู่นิดนึง แต่โดยรวมแล้วก็ต่างจากการนั่งเวฟนั่งฟีโน่มานะคะ เพราะโดยปกติเราจะขี่พวกเวฟฟินฟีโน่ พอได้นั่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็รู้สึกถึงความแตกต่าง อันนี้จะเป็นที่จันทบุรีนะคะ จะเป็นพวกสวนทุเรียนทั้งนั้นเลย ก็จะเห็นป่ายางป่าทุเรียน มังคุดเงาะนะคะ มีหลุมเราก็จะหลบนะคะ ส่วนโค้ง ค่ะ สวยงามมาก ซ้ายมือก็จะเป็นทุเรียนเหมือนกันเพิ่งปลูกนะคะ ได้ประมาณปีหนึ่ง ใกล้ถึงร้านเรา160 ตัวนี้จะมีสัญญาณกันขโมยด้วย กรณีที่มีคนมาขยับเขยื้อนรถเรา ได้ยินไหมคะ จะเป็นเสียงสัญญาณเตือนให้เราได้ยิน แล้วเขาก็จะขึ้นรถของเรา มันก็จะยังดังอยู่ <laughs> อันนี้จะให้ดูว่าระดับคนที่สูงประมาณ 155 นะคะ สามารถจะเขย่งถึงได้ พอไม่แตะรถแล้วก็จะเงียบ เราจะทดสอบการใส่มือถือลงไปในช่องของคอนโซลนะคะ ว่าจะสามารถใส่มือถือได้ เยอะไหม นี้เราลองเครื่องที่1เครื่องที่2เครื่องที่3โอ้ยังเหลือค่ะยังสามารถใส่ได้อีกเครื่องหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเป็นเครื่องที่ไม่ใหญ่มาก โอเค ลองใส่สายชาร์จไปด้วย ยังไม่เต็มนะคะ ก็ยังใส่อุปกรณ์อื่นๆได้อีก ปากกา โอเคช่องเยี่ยมมากเลยค่ะถือว่ามีความจุ แล้วเราลองปิดดู โอเค นี่ค่ะเหลือเฟือค่ะ ใส่โทรศัพท์ได้4เครื่องเลยค่ะพอดีเรามีโทรศัพท์มาทดลองแค่นี้ เราก็เลยลองได้แค่3แล้วก็ลองใส่พวกปากกาดูอะไรดูนะคะถ้าเป็นกระเป๋าตังก็ได้ค่ะ เราก็จะมาลองใส่ในช่องด้านขวามือนะคะ ช่องด้านขวามือจะมีความตื้นกว่า นี่ค่ะ3ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้อีกนะคะ โอเค แต่ เขาไม่มีฝาครอบเหมือนฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ โอเค ก็ใส่อุปกรณ์ได้ เยี่ยมมากเลยค่ะ อันนี้เราจะทดสอบการ ชาร์จแบตมือถือนะคะ ในช่อง USB ที่เขาให้มา ในกล่อง ลองเสียบดู ต่อเข้ากับโทรศัพท์ แจ้งสถานะไฟนะคะไฟเข้า ใช้งานได้ค่ะ